อ่ะน็อต
มีอะไร
ยังไม่ออก โอ้ย ถ้าคนดูถึงตอนนี้แล้วอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องไม่ต้องแปลเดี๋ยวเดี๋ยวบอก อ่ะข้าวหัวแคนสามร้อยล้าน บอกผมว่าหนี ผมมาบุกอย่างเดียว อย่างชอบ อ๋อหายไปไหนนะ อะไร นั่นอยู่นี่นะตัวดีน้ำหน้าไอเนี่ย เนี่ย น็อต น็อต
หืม
ผมขอถามคุณว่าผมได้หนีไหมที่คุณดูที่คุณดูแชร์หน้าจอผมมาตลอด
ดีครับหนึ่ง
อ่ะไม่เขาอ่ะเขาเขาเขาบุกมาหรือมันบุกเขา
พี่บุกพี่แต่พี่แค่ตายพี่แค่ตาย
อ่า แต่แต่รอบรอบแรกอ่ะอ่าเขาหนีจริงอ่ะเขายอมรับแต่รอบสองอ่ะอ่ะเขาบุกอย่างเดียว เพราะตอนแรกอ่ะเขาไปเล่นแต่สายนั้นไงเขาไม่ได้เล่นสายผลไงเขาเล่นแต่เคียวฟาร์มมาตเตอรี่ เขาฟาร์มแต่มาตเตอรี่ อะไรอีกแล้วเนี่ยวันนี้ อ่าแอบที่ไหนดีอะแอบที่ไหนที่มันจะไม่ค่อยเจอ ใช้อะไรแบบใช้ตอนไลฟ์ตลอด <laughs> มาเตอร์ฟาร์ก มาบอกเขาหนีเฉยอย่างงง
งงมากเลยคริส
เขาว่าบุกมันตลอดมันมันก็บอกว่า อ้วนหนีว่ะอย่างชอบเลย สภาพ โอ้โห บอกเขาหนีล่องหนี มันน่ะหนีเอง
อ๋อแล้วบอกพูดเลยแล้วก็ไลฟ์ดิพี่อยู่ก็ไลฟ์น่ะนี่ ไลฟ์ทำไม
โอเค
สองนาทีที่ผ่านมา ใครดู
ไม่ดูไม่เป็นไรไรไรสภาพสภาพสภาพคนคนตอแหล พี่ครับขอผลได้ไหมแมวงับ ผมอยากได้ไป ผม ผมอยากไปลูกสามผลอะไรอ่ะไม่มีผลเยอะนะเดี๋ยวมา มิ่งสตูดิโองงนะ งงนะมิ่งมันมีไก่ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย เขียนสามร้อยล้านอยากรู้สภาพ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ไม่รู้เลยครับพี่
เนี่ย อันอันนี้คำหยาบเยอะเลยคลิปนี้เยอะเลยแหละอันนี้ จะตายก็เนี่ยตอนเนี้ย ตอนช่วงต้นอ่ะผมจะตายผมหนีจริงแต่พอผมสู้ได้อะพอผมกลับมาอ่าฝีมือพอได้ปุ๊บมันก็หนีอย่างเดียว หนีสภาพ เดี๋ยวมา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 คุยกับคนดูไปก่อน
กดกดเสียงเอฟเฟกต์หน่อยพี่กดเสียงเอฟเฟกต์หน่อย โอ้ย เฮ้ยมิ่งมาว่ะมิ่งมาแล้วก็ปิดไมค์อัพ มิ่งเปิดไมค์แล้วเนี่ยโคตรตึง ตึงหนึ่งตึง
ไปครับผม ไอ้ไอ้เรียก
อืมอื
อืมผัดมักกะโรนีก็อะไรเหมือนเนี่ย ทำไมทำมาอร่อยสิ ฮัลโหลนัท เอาปิดไมค์หมดเลย
น้องอะไรครับน้อง
อ่ะปีเพ้ออ๋อมาละ โคตรอร่อยเลย
อะไรครับพี่
หวี ตูมอ๋อไม่เด้งเลย มามามาออกมาออกมา มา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  โอ้โห ดูดูดู อืม อ่ะอ่ะเอาละเอาละเนี่ย น็อต มาประสาทถึงอีกรอบละ
อะไรครับน้อง
มันมาอ่ะมันมาอ่ะมันมันขโมยเขาอีกอ่ะ โอ้ยมือมือเลื่อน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  เป็นอะไรก็หมายรูปบานหลังๆเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่ห้าล้านไม่ ยี่ห้าล้านไม่เกี่ยวยี่ห้าล้านไม่เกี่ยว เออเจนพี่เจนเจนเจนลูกพี่ลูกพี่ เอ้ยเป็นอะไรกันเนี่ย บ้านหลังๆนี้ อืม เราจะเปลี่ยนเซลล์เลยปะล่ะ
เปลี่ยนเลยดีกว่าคือไม่ toxic โทษ
จะขอจะขอคอมโบใส่นี่ก่อน ดูแค่นี้ก็หนีละหรือหรือปิว คุณไม่เกี่ยวครับความขออีพาล้านครับสิ่งนี้สื่อกับผมครับวันนี้คุณไม่เกี่ยวครับคุณไม่เกี่ยวคุณคุณไม่เกี่ยวครับ โอ้ยเอาก็เอาวะ
ตีนน้อง
ยี่ห้าล้านหนึ่ง ยี่ห้าล้านหนีเหรอเฮ้ย ไปแล้วพี่ผมอุตส่าห์คอมโบให้แล้วนะ น่าจะเคียนเดียวกันแหละ เฮ้ยเจอตัวละ ไม่ใช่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  ไปนู่นละโอ้ย นอนออกเซิร์ฟเลย ออกไปเลยนะออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเพราะว่าแบบกินเอาอะ คำว่า leave อะมีน่าจะมีคำว่า leave อยู่นะ เฮ้ยจะได้ออกเกมมัน ไอ้บ้าไก่ เสียงอะไรคำคำคำวะ เอ้ยทำอะไรกันอะ เสียงอะไรวะคุณหลอนเลยน่ากลัว ยิงตายอีกแล้ว โอ้ย